หนึ่งวันผมทำอะไรบ้างช่วงที่ผมกักตัวหรือว่าโควิดระบาดยิมปิด ผมจะทำยังไงที่จะพัฒนารูปร่าง ไม่ใช่เรียกว่ารักษานะ ผมยังคงใช้เรียกว่าการพัฒนาการอยู่นะครับให้มันพัฒนาต่อทั้งรูปร่างแล้วก็ performance นะครับผม โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง toom style นะวันนี้เป็น vlog นะครับผมมาดูว่าหนึ่งวันผมทำอะไรบ้างช่วงกักตัวแทบไม่ได้ไปไหนเลยนะครับอยู่แค่คอนโดแล้วก็ลานจอดรถนะครับผมเพื่อมา cardio นั่นเองซึ่งผมจะทำเป็นกระโดดเชือกนะครับผมกระโดดเชือกเนี่ยผมบอกว่าผมไม่ได้เก่งนะครับผมผมเพิ่งเริ่มฝึกมาไม่นานก็ไปดูนะว่าผมฝึกยังไงบ้างถ้าเกิดใครอยากฝึกก็ไปฝึกตามกันนะครับผมอันนี้จะ cardio ตอนเช้าประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่ว่าจะเร่งรีบขนาดไหนนะวันนี้อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงเอาไว้ได้นะไปครับกระโดดเชือกกัน
She got, she got vision, she got, she got vision, she got, she got vision, me, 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 she got, she got vision, she got, she got vision, she got, she got vision, me, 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 she got, she got vision, she got, she got vision, she got, she got vision, me, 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 she got, she got vision, she got, she got vision, she got, she got vision, me, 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 she got, she got vision, she got, she got vision, she got, she got vision, me, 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 she got, she got.
โอเคครับทุกคนครบแล้ว สามสิบนาที ในตอนเช้า ไปกลับห้องดีกว่าหาอะไรกิน หิวแล้ว บาย เรียบมามื้อแรกเป็นข้าวนะมีสองร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็มีเกาเหลาหมูมีหมูประมาณร้อยนะครับแล้วก็ผมเพิ่มไก่ย่างสองไม้ก็ประมาณอีกห้าสิบกรัมแล้วก็มีไข่หนึ่งฟองแล้วก็แอปเปิลอีกหนึ่งลูกนะครับมื้อนี้หกร้อยสามสิบแปดแคลอรี่โปรตีนสี่บวกคาร์โบไฮเดรตแปดสิบแปดแล้วก็ fat สิบเอ็ดนะครับผมในมื้อเช้านี้ ตอนนี้ก็บ่ายกว่าๆแล้วนะครับผมก็หลังจากกินข้าวเสร็จผมไปส่งแฟนไปทำงานนะครับผมแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องทำงานบ้างนั่นก็คือจะตัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันคลิปนี้จะเป็นคลิปฝึกวิดพื้นยังไงให้ได้เยอะๆก็ไปรับชมคลิปนั้นกันได้นะครับผมก็จะลงก่อน คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ตัดคลิปเองนะจะตัดคลิปเองค่อนข้างน้อยนะที่เหลือจะให้ลิฟเป็นคนตัดซะส่วนใหญ่ลิฟก็คือตากล้องของพวกเรานั่นเองนะครับผมถ้าเกิดทุกคนจำกันได้นะครับซึ่งบางคลิปผมก็จะช่วยลิฟตัดบ้างนะครับผมในบางกรณีที่คลิปมันเยอะขึ้นหรือว่ามีคลิปบางคลิปที่มันมีความยากความซับซ้อนเนี่ยผมก็จะตัดเองโอเค ทำงานกันนะฮะ โอเคตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไป ออกกำลังกายต่อนะครับผมวันนี้ฝึกเป็น pull workout นะครับผมเป็น pull ชุด B นะครับผมซึ่ง main หลักก็คือจะฝึก front lever นะครับผมแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อหลังเพิ่มเติมนะครับผมโอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับผมตะกี้ผม warm up เรียบร้อยนะครับผมยืดกล้ามเนื้อ warm ข้อต่อทุกส่วนแกนกลางทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมรวมทั้งสะบักด้วยนะครับผมเนื่องจาก front lever ใช้กล้ามเนื้อพวกนี้ทั้งหมดนะครับจำเป็นต้อง warm ทุกๆส่วนที่เราจะได้ใช้งานนั่นเองนะครับผมซึ่งท่าแรกที่ผมจะเริ่มก็คือจะเริ่มเป็น front lever นะครับผมค้างไว้ให้ได้ประมาณ แปดถึงสิบห้า วิซึ่งตอนนี้ผมทำได้ประมาณ สิบ วินะครับผมแต่ไม่ใช่ full front นะครับผมเป็น straddle front lever ซึ่งผมเลือก progression ที่สามารถที่จะเกร็งค้างได้นานนั่นเองนะผมแล้วเมื่อค้างได้นานสัก สิบห้า วิขึ้นไปเงี้ยผมค่อยปรับ progression ให้มากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆผมสามารถ full front ได้แล้วเพียงแต่ full front ได้ไม่นานนั่นเองนะแต่ผมอยากที่จะมาปรับเพื่อที่จะ full front ให้ได้นานขึ้นจึงลด progression ลดอีโก้ของตัวเองลงมานิดนึงนะฝึกท่าที่ง่ายลงนั่นคือ straddle นั่นเองนะผมถ้าเกิดผมทำได้ สิบห้า วิผมก็จะปรับจาก straddle เนี่ยเป็น half lay แล้วก็เมื่อ half lay ได้ครบ สิบห้า วิอีกก็ค่อยปรับเป็น full front นั่นเองนะครับผมโอเคไปเริ่มนะผม straddle front lever นะผมประมาณ สิบ วินาที let's go
I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. Ten toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso. Add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what?
ไปจบนะครับผม ห้า เซต ผมเนี่ยจะฝึกแล้วก็จะบันทึกข้อมูลของตัวเองไว้เนี่ยใน Excel นะครับผมเนี่ยผมจะทำตาราง Excel เอาไว้นะผมทั้งสัปดาห์เลยนะครับผมแล้วก็บันทึกเอาไว้ว่าแต่ละวันเนี่ยฝึกท่าอะไรบ้างแล้วก็ progression ถึงไหนแล้วจำนวนครั้งที่ได้หรือว่าเกร็งค้างได้นานเท่าไหร่อะไรอย่างนี้แล้วแล้วก็จำนวนเวลาที่พักอะไรเงี้ยผมจะบันทึกไว้หมดนะครับผมเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นหรือเปล่านะผมซึ่งโดยรวมเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องพัฒนาขึ้นอยู่เสมอนะครับผมโอเคท่าต่อไปนะผมเป็น front lever pull นะผม front lever pull เนี่ยจะเป็นท่า Dynamic Workout นะผมอันนี้ผมจะเลือก front lever pull โดยการดึงตัวเองจากจุดต่ำสุดขึ้นมาสูงสุดนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้มันจะช่วยเพิ่มแรงของเราขึ้นได้เยอะมากๆนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี้ยผมอยู่ที่ location ที่ Half Day นะครับผมจะฝึกได้ประมาณ สี่ถึงหก ครั้งนะ ห้า เซตเช่นกันนะครับผม ไปครับลุย โอเค front lever pull เสร็จแล้วนะครับผมยากมากนะผมท่านี้โคตรยากเลยแหละใช้กล้ามสุดยอดต่อไปเดี๋ยว static ต่อนะผมเป็น band front lever นะครับอันนี้ผมสามารถที่จะ full front lever ได้แล้วนะครับโดยใช้ band ช่วยด้วยแต่ยังใช้ band สีดำอยู่ซึ่งจะฝึกโดยการค้างทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีนะครับผมทั้งหมด สาม เซตด้วยกันเดี๋ยวเสร็จชุดนี้เนี่ยผมก็จะไปฝึกกล้ามเนื้อต่อนะครับผมพวก pull up อะไรต่างๆนะ โอเคไปครับ
She pull up, hop out, then she swerve. Do your two step, your little catwalk, make it work. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose.
I pull up, hop out, then I swerve. Do my two step, my little catwalk, make it work.
Make it work, do your dance, make it work, strike a pose, make it work, do your dance.
ไปนะ band forever เสร็จแล้ว แต่ต่อไปจะเป็นเข้ากลุ่มกล้ามเนื้อกันแล้วนะหัวจะเล่นเป็นพวก pull up Australian pull up แล้วพวกนี้เดี๋ยวจะถ่วงน้ำหนักถ่วง weight weight ด้วยนะครับผมทุกคนรอติดตามนะผม weight weight TooM Style กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับผมชุด ยี่สิบ กิโลนะครับผมรอติดตามแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับผมมีสองสีด้วยมีสีแดงแล้วก็สีดำนะไว้เสร็จเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับผมกำลังผลิตอยู่นะครับผมไปลุย
She pull up, hop out, then she swerve. Do your two step, your little catwalk, make it work. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose.
I pull up, hop out, then I swerve. Do my two step, my little catwalk, make it work. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose, make it work, do your dance, make it work, strike a pose.
Strike a pose, girl. Strike a pose, girl. I could spend it on you, freeze you up, you cold, girl. Put you in positions, curling up your toes, girl. Even when I'm gone, I only want you close, girl. If I win, she win. We count the memes together. If it's real, it's real. This'll be forever. If it's hot or cold, get through any weather. If it's all I know, together
โอเค จบเรียบร้อยนะครับผมโปรแกรมวันนี้ cardio ตอนเช้านะผมประมาณ สามสิบ นาทีหรือชั่วโมงนึงแล้วแต่นะครับผมช่วงบ่ายช่วงเย็นผมก็จะมาซ้อม weight กับ calisthenics นะครับผมก็หลักๆช่วงนี้ฝึก skill ก็คือจะเป็น front lever นะครับผมเป็นหลักเลยแล้วก็ฝึกพวก weight pull up อะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนวัน pull จะฝึกเป็น handstand เป็นหลักนะก็ handstand อาจจะออกไปฝึกที่ลานจอดรถหรือว่าที่ถนนอะไรแบบนี้ให้มันมีพื้นที่กว้างๆหน่อยหรือบางครั้งก็ฝึกในห้องนี่แหละครับแล้วก็ skill ในวัน handstand ก็จะมี handstand push up ไปด้วยนะครับผมคู่กันแล้วก็ push อีกวันหนึ่งเนี่ยผมจะฝึกเป็น ring muscle up นะครับผมซึ่ง ring เนี่ยจะค่อนข้างยากกว่าบาร์พอสมควรนะแต่ก็อยากฝึกนะมันสนุกดีนะครับผมนี่แหละ skill ที่ฝึกช่วงนี้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวอาบน้ำอาบอะไรแล้วก็ทำข้าวกินนะมื้อหลังเล่นไปฮะ
How you gonna lie when you look me in my eyes and you show me your facade? Show me your facade. How you gonna lie when you look me in my eyes and you show me your facade? Show me your facade. You a lie. You a front. You say anything long as you get what you want. Tryna play me like a fool. Homie, I am not a clown. It ain't nothing but a game, cause all you do is mess around. Now I'm on the verge of a meltdown, meltdown, meltdown. I should've known when I met her back at Midtown, at Dogwood, when I was going through a rough patch, but it's all good. I even told her about the dark times I had in childhood when we was driving off of I ten in Kirkwood. Now all that time I never get it back. You wanted that. Used to hate when I didn't wanna hang. I noticed that. Used to talking about your ex Jake with your next Jack. Used to messing with them white boys. Now she went black.
โอเค มื้อหลัง เล่นนะครับ
Guess you went and got yourself a real life.
ผม มี ข้าว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ไข่สองฟอง แล้วก็มีคั่วกลิ้งหมูนะครับผมใช้เป็นสันในหมูนะครับผมมันจะไขมันต่ำแล้วก็ได้โปรตีนเน้นๆเลยหมูหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับผมแล้วก็มีมะม่วงหนึ่งลูกประมาณสองร้อยกรัมทั้งหมดเจ็ดร้อยหกแคลอรี่โปรตีนห้าสิบสาม fat สิบแปดแล้วก็คาร์โบไฮเดรตแปดสิบสี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมจะกินผักคู่ไปด้วยนะเป็นผักสลัดที่ผมซื้อมาจะเอามากินกับข้าวตลอดนะผมถ้าเกิดใครที่อยาก ทานผักมากขึ้นเนี่ยลองแบบนี้ดูซื้อผัก สลัดมากินคู่กับข้าวดูนะกินกับทุกๆมื้อแหละรวมๆไป
When ain't got yourself a new man. It ain't even been a month. I feel sorry for your boo, cause he don't know what he signed up for. Do he? Uh-uh. Ooh, yeah, I heard that you met him at the bar, Louie. Hope you don't try to do him like you tried to do me, baby. You a cold-blooded killer like Stewie. Cause up close, baby, you a ghost. You a demon, and you should float. Get out the way and just go, and just go, and just float. Float like a balloon, apple, empty bottle, cork, styrofoam, and most dead bodies. You killing me, homicide. Look at your lying eyes. I should have been better laced, cause I failed too many times. If money the root of evil and you call yourself a dime, you gotta be penny wise. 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 Cause up close, baby, you a ghost. You a demon, and you should float. Get out the way and just go, and just go, and just float.
โอเคมื้อถัดไปนะครับผมมื้อสามอันนี้จะเป็นมื้อแบบ ค่อนข้างของแนวทานเล่นนะครับแต่ว่าก็ได้สารอาหารอะไรเยอะเลยนะครับผมก็มีขนมปังโฮลวีตหนึ่งแผ่นนะผมเอาไป grill กับกระทะให้มันกรอบๆนะผมแล้วก็ทาเนยถั่วของ Myprotein นะครับผมสิบห้ากรัมแล้วก็กล้วยหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มี whey isolate หนึ่งสกู๊ปแล้วก็มีขนมยูโรเค้กนะครับผมทั้งหมดห้าร้อยสามสิบสองแคลอรี่นะครับมีโปรตีนสามสิบแปดคาร์โบไฮเดรตหกสิบเอ็ดแล้วก็ fat สิบหกนะครับผมก็มื้อนี้เป็นมื้อทานเล่นๆนะครับผม
fifty on the five sticky, come get high with me. That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Hey, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hater plotting my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line. Bottom feeding niggas out of line. Turn your heart rate to a dotted line. Yeah, my zodiac probably dollar sign. Got the energy to win it,
โอเคทุกคนมื้อสุดท้ายนะครับผมมื้อดึกสุดเลยก็มื้อไม่ใหญ่มากนะครับรอบนี้ก็จะมีข้าวร้อยกรัมนะครับผมแล้วก็คั่วกลิ้งหมูหมูก็ร้อยกรัมเหมือนกันแล้วก็มี เม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกหนึ่งห่อนะสามสิบห้ากรัม รวมมื้อนี้เนี่ยก็คือ สี่ร้อยยี่สิบแปด แคลอรี่ แล้วเดี๋ยวผมจะกินกับผักด้วยเหมือนเดิมนะครับผม ก็มื้อนี้โปรตีน สามสิบ fat สิบเจ็ด แล้วก็คาร์โบไฮเดรต สี่สิบ นะครับผม มื้อไม่ใหญ่นะครับผม ก็โอเค วันนี้ทั้งวันเนี่ยครบ สองพันสามร้อย แคลอรี่ ตามที่ผมตั้งไว้ในทุกๆวันผมจะกิน สองพันสามร้อย ตลอดนะครับผม ตลอดแทบจะทั้งปีเลยนั่นเองนะครับ ก็มาดูสารอาหารรวมนะโปรตีน หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัม คาร์โบไฮเดรต สองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมจะหนักไปทางคาร์โบไฮเดรตนะครับช่วงนี้ แล้วก็ fat เนี่ย หกสิบสอง ครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะผมในการทำ vlog หนึ่งวัน ผมทำอะไรบ้างช่วงที่ผมกักตัวหรือว่าโควิดระบาดยิมปิด ผมจะทำยังไงที่จะพัฒนารูปร่าง ไม่ใช่เรียกว่ารักษานะ ผมยังคงใช้เรียกว่าการพัฒนาการอยู่นะให้มันพัฒนาต่อทั้งรูปร่างแล้วก็ performance นะครับผมให้มันแข็งแรงมากขึ้นพัฒนามากขึ้นทั้ง skill การฝึกต่างๆเนี่ยให้มันมีการพัฒนามากขึ้นนั่นเองนะครับผมให้ร่างกายมัน lean ขึ้น มี mass หรือว่ามีกล้ามที่ดูดีสวยขึ้นนะครับผมแล้วก็มีเรียกว่า skill ที่เก่งมากขึ้นอีกด้วยนะ นั่นแหละยังไงซะการกินก็สำคัญมากๆสำหรับตัวผมนะครับผมผมยังคงคุมอาหารตลอดทั้งเรื่องรูปร่างและสุขภาพสุขภาพผมย้ำตลอดนะสุขภาพสำคัญมากๆนะครับผม เราสามารถกินอาหารที่แย่แต่เราก็สามารถหุ่นดีได้ แต่มันจะไม่ทำให้เราสุขภาพดีนะครับผมเพราะงั้นพยายามกินอาหารที่ดีเนี่ยให้เยอะเลยนะครับให้เป็นหลัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือค่อยกินอาหารที่เราชอบบ้างนะครับผมหรือนานๆทีกินก็แล้วแต่นะครับผมก็ประมาณนี้ผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วไว้เจอกัน vlog ต่อไปครับผมบ๊ายบาย
I press the button and the doors go up. Whoa, that money clip us now the new now looks like. Whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like. Whoa, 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 whoa. I hit.